อนุกูลนะครับ อายุ หกสิบสอง ปี
ครับผม
นะครับ เห็นบอกว่าเป็นภูมิแพ้มีความดันโลหิตสูง แล้วก็มีอาการเจ็บส้นเท้า
ครับผม
นะครับ ภูมิแพ้ความดันโลหิตสูงพอพอจะรู้อยู่แล้วนะครับ เจ็บส้นเท้านี่สาเหตุจากอะไรครับ
ไม่ไม่ทราบสาเหตุนะฮะ
ไม่ทราบสาเหตุ
คล้ายๆมันที่ที่ส้นเท้าคล้ายๆจะเป็นรองช้ำนะฮะ
คล้ายๆจะเป็นรองช้ำได้เคยไปหาหมอไหมครับ
อ่า ไม่เคยครับ
ไม่เคยด้วย อ้าวแล้วไม่อยากรู้เหรอครับว่าเป็นอะไร
ก็จริงๆแล้วไปไปหาหมอกับผมก็พยายามหลีกเลี่ยงยาเคมีอยู่แล้วอะ
อ๋อ แสดงว่าไม่ชอบยา
ครับ
ไม่ชอบการหาหมอ
ครับ
ฉีดยาไหมฮะ
ไม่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 ฉีดฮะ
ไม่ฉีดเลยนะฮะ แสดงว่าการเป็นภูมิแพ้เห็นบอกทนมา ยี่สิบ กว่าปีเลย
ใช่ครับ
อาการเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อสุมันจะแพ้ไอ้ฝุ่นจากเครื่องปรับอากาศพัดลม
ครับ
แล้วก็ละอองฝนน้ำแข็งนี่ผมทานไม่ได้เลยนะฮะทาน
อืม น้ำเย็นได้ไหม
น้ำเย็นได้แต่ถ้าน้ำแข็งนี่ไม่ได้
ถ้าเจอน้ำแข็งทานไม่ได้เลย อ๋อ
ครับ
อ่าฮะ
ก็บางทีถ้าเจอน้ำเปล่าบางทีใส่น้ำแข็งไปแค่ก้อนเดียวให้มันเย็นนิดหน่อย
อืมอืม
คล้ายๆเลียนแบบเป็นน้ำเย็นน้ำแช่ตู้เย็นเนี่ยพอได้
อือฮึอาการมันจะเป็นยังไงครับ
มันจะมีการคัดจมูกนะครับแล้วก็น้ำมูกไหล
น้ำมูกไหล
ครับแล้วก็จะจะมีไอบ้างแล้วก็มึนศีรษะ
ถ้างั้นต้องเรียนถามอาจารย์ครับว่าภูมิแพ้นี่มันมาเกิดตอนช่วงวัย มันมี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 มาตรฐานมันไหมฮะ
มันมันคงไม่มีมาตรฐานอะนะคะ เพราะภูมิแพ้นี่เอ่อมันก็อาจจะเกิดได้ตั้งแต่เด็กๆก็มีนะคะ
เกิดมาก็เป็นก็มี
เกิดมาก็เป็น อันนี้ก็อาจจะมาจากกรรมพันธุ์ก็ได้ เพราะว่ากรรมพันธุ์เนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งของโรคต่างๆเสมอนะคะ
ครับ อืม
เอ่อส่วนที่มาเป็นตอนเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะเราเคยได้รับสารอันนั้นมาก่อน
ครับ
แล้วเผอิญร่างกายเนี่ยมีระบบภูมิคุ้มกันที่ไวนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะตอบสนองทันที
อือฮึ ครับ
พอมันตอบสนองทันทีเนี่ยมันก็จะเกิดอาการแพ้ขึ้น หรือไม่อย่างนั้นก็สารที่เราเคยได้รับมานะร่างกายจดจำไว้
ครับ
แล้วก็สร้างสารต่อต้านที่เราเรียกแอนติบอดีนะ
อืม
ขึ้นมาเอาไว้เตรียมเอาไว้เลย ทีนี้พอเจอปุ๊บมันก็เกิดการแพ้เลย
ครับ อ๋อ เหมือนการสะสมเอาไว้
ค่ะ
อ๋อ แล้วยังมีความดันโลหิตสูง
ครับ
สูงขนาดไหนครับ
ก็ถ้าไม่ทานยานี่ก็อยู่ที่ตัวบนร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบนะครับ
เริ่มทานตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
ความดันนี่ตั้งแต่เมื่อสามปีสิบปีที่แล้วนะ
อายุสามสิบกว่าก็มีความดันแล้วเหรอฮะ
ครับ
อุ้ยไปตรวจตรวจพบได้ยังไงฮะ
ก็ตรวจร่างกายประจำปีฮะ
ครับ
ก็ความดันสูงหมอก็จะให้ยาลดความดันมา
อ่ะ เสร็จแล้ววันดีคืนดีมันเกิดอะไรขึ้นถึงพยายามที่จะค้นหาสิ่งที่มันจะช่วยทำให้พฤติกรรมเราดีขึ้น
ผมก็พยายามศึกษาเกี่ยวเรื่องไอ้พวกยาสมุนไพร
ครับ
และอาหารเสริมนะฮะ
ครับ
ก็แล้วก็ลองใช้
อืม
ก็ไม่ไม่ก็ยังไม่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 ได้ผลนะฮะ
ลองมาทุกชนิดแล้วล่ะเอาว่างั้น
ครับ ครับ
นะฮะที่จะรักษาเรื่องภูมิแพ้
ครับ
เขาบอกยาไหนดีก็ไปหา
ครับ
เจอไหมฮะ
ก็ไม่ไม่เจอฮะมันก็ไม่ไม่คือว่าความดันนี่ไม่ลงฮะ
อ่าความดันไม่ลงด้วย
ไม่ลง ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องมาทานยาหมอ อย่างเดิมอีกมามันก็สับไปสับมานะฮะ
อ๋อก็ต้องทานยาหนึ่ง อืมอืม
ครับ
อ้าวแล้วใครบอกครับว่า BIM มันช่วยได้
อ๋อพอดีผมได้รับคำแนะนำจากคุณสินพงษ์อรุณไพศาลศิลป์นะครับ
ครับ
เขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนปริญญาตรี
ครับ
เขาก็แนะนำว่าเพื่อนบิมผลิตภัณฑ์ไอ้เกี่ยวเรื่องของศูนย์วิจัยพัฒนามังคุดไทยเนี่ยเป็นสารสกัดธรรมชาติสุดยอด
อืม อ่า
ผมก็สุดยอดยังไงวะอ่าก็ยังนึกนะสุดยอดยังไง
เอออ่า อ่าฮะ
พอดีเขาก็นัดมาผมก็มาฟังท่านอาจารย์พิเชษฐ์บรรยายนะครับ
ครับ อ่าฮะเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อสักครู่ที่ที่อาจารย์พิเชษฐ์บรรยาย
ครับเพราะมั่นใจ
อ่าฮะ อ่า
นะครับว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อืมมันไปแก้ที่ไอ้ต้นเหตุจริงๆใช่ครับ
คือมันเข้าทางเราเลย คืออะไรก็ตามที่ไม่เป็นเคมี
ครับ
และขอเป็นสมุนไพร
ครับ
ลองทานยังไงครับครั้งแรก
ครั้งแรกผมก็ซื้ออ่ามีน้ำมังคุดนะครับ
ครับ
ผมทานไปครึ่งซองวันหนึ่งครึ่งเช้าครึ่งซอง
เช้าครึ่งซองอ่าฮะ
ก่อนอาหาร ครับ แล้วก็กาซิเนียไอ้สูตรสีเขียวนะครับ
ครับ
ก่อนอาหารกลางวันหนึ่งชั่วโมงก็หนึ่งแคปซูลแล้วก่อนนอนหนึ่งแคปซูล
ก่อนอาหารกลางวันกับก่อนนอนอย่างละหนึ่งแคปซูล
ครับ
ครับ
สองอาทิตย์มั้งฮะ
นี่เริ่มทานตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ
ผมทานตั้งแต่มิถุนาครับ
มิถุนาปีนี้
ครับ
อ่าฮะสักสองสัปดาห์ผ่านไปเห็นอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ตัวเลขอยู่ที่นี่แล้วครับร้อยสามสิบแปดสิบจนปัจจุบันเมื่อเช้า
อืม
ก่อนจะออกมานี่ก็เพื่อความแน่นอนก็เช็คอีกก็อยู่ที่ร้อยสามสี่แปดสิบสาม
เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงที่เกิดขึ้นกับคุณอนุกูล
ผมผมคิดว่ามันง่ายง่ายนิดเดียวจริงๆจริงๆคุณอนุกูลไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์
อืม
Operation BIM ก็ได้นะ
อ้าว
อาการอย่างนี้ไปออกกำลังกายมันก็โอเคแล้วล่ะ
<laughs> ซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องยากนะอาจารย์
นี่ จริงๆน่าจะออกกำลังกายนะ
ควรจะควบคู่กัน
นะควรควรจะครับ
จะได้เสริมกันนะฮะก็คือมันจะลดลง
แต่แต่ว่ากรณีของ
คุณอนุกูล
ของคุณอนุกูลที่บอกว่ามีอาการแพ้ภูมิด้วยใช่ไหม
อ๋อ อ่าฮะ
ครับ
แล้วแพ้ภูมิ
ภูมิแพ้
แล้วก็
เป็นยังไงฮะ
ครับเดี๋ยวต่อเลยครับอ่ะ
ไอ้ภูมิแพ้เป็นยังไงฮะ
ก็อย่างที่ว่าไงฮะว่าพอทานได้
สองสัปดาห์
สองสัปดาห์ผมที่เห็นนี่คือว่าความดันนะฮะ
ครับ
ผมผมก็เช็คไอ้ความดันแต่ไอ้ภูมิแพ้ที่ทีแรกก็ มันก็ต้องทานยาแพ้ไปก่อนนะฮะมันก็ยังยังยังมีถ้าถ้าถ้า
อืม
พบกับไอ้สิ่งที่เราแพ้นะฮะมันก็จะเกิดอาการผมก็ทานยาแก้แพ้ก็ทานไป
ครับ อืม
จน ได้สักประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือน
ครับ
ก็ทุกวันนี้ เรื่องภูมิแพ้นี่ไม่มีแล้วกรณีถ้าเข้าห้องประชุมหรือว่าร้านอาหารเนี่ยผมพยายามนั่งเลี่ยงตามมุมที่จะไม่โดนลมจากแอร์หรือว่าพัดลมนะฮะ
เอ่อไม่ใช่หลบคนใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่หลบคนฮะ
อ่าฮะ
ทุกวันนี้สบายแล้วครับ
โดนแอร์ได้
โดนแอร์ได้
ดื่มน้ำเย็นที่เป็นส่วนผสมมีน้ำแข็งได้
ได้
ไม่มีอาการ
ไม่ไม่มีอาการแพ้แล้วตอนนี้
ตื่นเช้าขึ้นมาเป็นยังไงบ้างฮะ
อ่าตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่ไม่มีอาการแต่แต่แต่เดิมนี่ถ้าอย่างนี้ปั๊บเนี่ยตื่นเช้าคัดจมูกเลย
ครับ
คัดจมูกแล้วจะจะมีน้ำมูกไหล นะฮะแล้วก็บางทีเวียนศีรษะ
อืม ครับ
ก็เนี่ยอาการนี้ที่มันจะจะจะหลังจากที่มันเจอภูมิแพ้ไอ้เจอสารที่แพ้แล้วนะฮะ
ครับ กรณีของการที่ลดภูมิแพ้แพ้อากาศ
แพ้อากาศ
ที่นี้คือแพ้อากาศเนี่ยนะครับมันชัดเจนนะฮะก็คืออย่างที่ผมบอกว่ามันเกิดขึ้นจากการลดลงของ ที เอช สอง พอน้ำมังคุดก็ดีนะฮะ น้ำมังคุดเนี่ยมันจะลด ที เอช หนึ่ง น้อยกว่าลด ที เอช สอง
ครับ
ในสุด ที เอช หนึ่ง มันจะเด่นกว่า ที เอช สอง
อืม
ซึ่งเป็นสภาวะภูมิคุ้มกันที่นักภูมิคุ้มกันวิทยาอยากจะให้เกิดขึ้น
ครับ
เพราะอาการแพ้ภูมิตัวเองภูมิแพ้ทั้งหลายแหล่มันก็จะลดลงนะครับ
อืม
และนอกจากนี้มันก็จะมี T regulator เพิ่มขึ้น
ครับ
จากการดื่มน้ำมังคุด
อืม
แคปซูลก็เหมือนกันนะฮะแคปซูลเนี่ยจะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง ซึ่งจะไปกด ที เอช สอง
ครับ
เพิ่ม T regulator ซึ่งไปกด ที เอช สอง เพราะฉะนั้นเมื่อ ที เอช สอง อยู่ในภาวะของการควบคุม
ครับ
ไม่มากเกินไปอาการทั้งหลายแหล่ก็ดีขึ้นเอง
ถ้าอย่างนี้ในสูตรในสูตรที่อย่างคุณกรณีคุณอนุกูลดื่มเฉพาะน้ำมังคุดได้ไหมฮะ
ดื่มเฉพาะน้ำมังคุดก็ได้ครับ
ครับ
ครับก็เชื่อว่าในที่สุดแต่อาจจะใช้เวลานานกว่าถ้าไม่กินแคปซูลร่วมนะครับ
อืม อืม เอาล่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ